ฉะนั้นวันนี้นะฮะเราก็ต้องมาคุยกับแม่ผมไม่อยากเรียกป้าเลยผมเรียกพี่ก็ได้นะฮะพี่นางนะฮะพี่อำนวยด่านวันดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่นางผมเรียกพี่แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่า ความสุขของเกษตรกรทำให้วันนี้เนี่ยมีรอยยิ้มและพี่นางเนี่ยก็แบบมีความสุขมากๆส่งลูกเรียนจนจบด้วย
ค่ะค่ะ
การทำมันสำปะหลังการทำสวนแบบนี้เหรอฮะ
สวนค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สั่งซื้อเพียวตัวไหนมาใช้ฮะ
เพียวสูตรหนึ่งค่ะตอนนั้นค่ะ
สูตรหนึ่งนะ
ยังไม่มีสูตรสองเลย <laughs> ค่ะต้องมีสูตรหนึ่งนี่แหละค่ะ3
โอ้ตาย แปลว่าช่วงแรกๆเลยนะ
ขวดพัน
ครับ
ค่ะ สั่งมาในที่แรกก็สั่งมาลองอยู่2 ไร่
ครับ
2 ไร่2 ไร่ ทีนี้ก็ตาก็เลยบอกว่า2 ไร่มันฉีดได้2 ขวด
ครับ
ชุดก็ฉีดไปตามันพอคิดฉีดดูสิพอฉีดปุ๊บแกเป็นคนที่ชอบไปสวน
ครับ
จะชอบไปสวนยิ่งกว่าป้าเสร็จแล้วพอไปสวนเสร็จปุ๊บแกจะบอกว่า แม่มึงมาดูสิต้นมันเราอะใบอะมันไม่ขึ้นด่างขึ้นอะไรเลยนะออกมาสวยมากเลย
ไม่คือปีนั้นคือวิกฤตอะไรถึงตัดสินใจใช้ลองหาผลิตภัณฑ์อื่นๆมาใช้ดูเนี่ย
เขาใช้ยาฆ่ายงฆ่าหญ้าใช้พวกอย่างอยู่นะใช้ยาฆ่าแมลงเลยถามตาว่าตาแกไม่ค่อยสบายนะแฟนไม่ค่อยสบายเลยถามว่า
ครับ อันนี้คือเรื่องของเคมีตกค้างด้วย
ค่ะค่ะใช่ใช่ก็กลัวลูกๆเขาก็บอกว่ากลัว
ครับ
งั้นแม่ก็ลองปลูกดูเสร็จแล้วก็ซื้อปุ๋ยน้ำแต่ไม่บอกยี่ห้อหรอกนะแต่มาฉีดปุ๊บคือไม่ดีใบมัน
ครับ
คือเหี่ยวหมดเลยเวลาโดนแดดเนาะ
อ๋อวันแรกที่ใช้เพียวเนี่ยที่แฟนป้านางเนี่ยตาบอกว่าโอ้โหดีมากเลยอ่ะมันแตกต่างนี่มันระยะเวลากี่วันเนี่ยถึงจะเห็นความ
เหี่ยวหมดเลย ค่ะ อาทิตย์หนึ่งจะออกเห็นผลเลยค่ะเพราะว่า
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเหรอ
อาทิตย์หนึ่งปุ๊บ ไอ้มันที่ว่ามันจะเป็นเพี้ย
ครับ
มันจะหุ้มอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
มันจะหุ้มอย่างนี้เสร็จแล้วพอฉีดปุ๊บมันจะเริ่มบานมันจะเริ่มแตกออก
เหรอ
โหใช้ได้เลยตาปุ๋ยเขาใช้ได้มากเรารอดแล้ว
จำได้ไหมว่าปีนั้นเนี่ยได้ผลผลิตเท่าไหร่จาก 70,000 ได้600เนี่ยอีกปีหนึ่งอ่ะได้ผลผลิตเท่าไหร่
จำไม่ได้หรอกนะคะแต่ว่าคือว่า จำได้ที่ว่ามันมีเงินตัวที่ว่าส่งให้ลูกเรียนจน3 คนจบอะ <laughs> ค่ะ
เหรอ ถ้าไม่ใช้เพียวเนี่ยมันจะ ยากไหม หรือว่ามันจะง่ายกว่านี้
ป้าก็ไม่รู้นะเพราะป้าใช้ตัวนี้มาแล้วอะป้าบอกว่าใช้ตัวนี้แล้วป้าสบายใจมากเลย
ฮะ
อืม
แปลว่าแก้ปัญหาได้เรื่องของโรคแมลงด้วย
ค่ะค่ะโรคแมลงเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟค่ะใบด่างทุกวันนี้
เพี้ยแป้งเพี้ยไฟ หาย อะไรนะอะไรอีกอันนึงนะ
ใบมันจะเป็นใบด่างด้วยจะเป็นโรคใบด่างด้วย
ใบด่าง ครับ
ค่ะ
หาย
ค่ะหายค่ะ
นะฮะไม่ใช่ยาฆ่าแมลงนะยืนยัน
ไม่ใช้ค่ะไม่ใช่ใช้ค่ะ
เพราะปกติไม่ชอบใช้อยู่แล้ว
ค่ะไม่ใช้ค่ะ
นะฮะแล้วต้นสมบูรณ์ดี
ค่ะค่ะ ค่ะ
ใช้ต่อเนื่องมาก็คือจำเวลาไม่ได้แต่ถ้า3ขวดพันเนี่ยช่วงประมาณปี3ปีแรกเนี่ยเราจะ3ขวดพันตอนนี้เพียว12ปีแล้วนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ <laughs> นั่นแหละ
<laughs> แปลว่าใช้มานาน
ใช้มานานแล้วค่ะได้ราว10 กว่าปีเนี่ยแหละค่ะ
คุณภาพ ของเพียวเคยลดลงไหมใช้ต่อเนื่องกันมาเนี่ยเพราะใช้แต่เพียว1แล้วก็ช่วงหลังมาพอมีเพียว2ก็ใช้เพียว2คู่กันมา
ค่ะลุง
คุณภาพเคยลดลงไหม
คุณภาพจะเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าที่แรกแกบอกว่าใช้เพียวหนึ่งเสร็จแล้วเฮ้ยเขาออกเพียวสองมาลองเอาเพียวสองไปผสมกับเพียวหนึ่งดูสิมันจะดีไหมยายว่างี้เขาจะดีไหมแม่มันว่างี้ก็คงจะลองดูสิลองแล้วอย่างเงียบนะลองแล้วก็เงียบเงียบทำไมถ้ามันได้ผลผลิตเราเงียบกันสองคนตายายนะใช่
ครับ อืม เออจะได้ไม่อายใคร
<laughs> ทีนี้พอลองปุ๊บมันดีขึ้นกว่าเก่าเลยทีนี้
ครับใช้เพียวไปแล้วถือว่าเพียวเนี่ยใช้แล้วคุ้มค่าเงินที่เสียไปไหม
คุ้มค่ะคุ้มค่าแล้วก็มันได้ผลผลิตมาเราก็ภูมิใจนะที่ว่า
ครับ
ไม่หนักใจเรื่องสวนด้วย
ป้านางพูดจากใจตัวเองหรือว่ามีสคริปต์
ใช่ พูดจากใจเลยค่ะถามว่าค่ะเพราะว่าปานางมาสวนในนี้ทุกวันนี้ปานางมีความสุข
พูดจากใจ ครับ
ค่ะมีความสุขที่เห็นแบบนี้
อ่า
ค่ะประทับใจคือว่าไม่มีเพี้ยด่างไม่มีเพี้ยไฟแล้วก็ไม่มีเพี้ยแป้งอย่างนี้ต้องเพียว